พงษ์สิทธิ์ คัมภีร์เป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชาวไทยที่ได้รับความนิยมในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากผลงานอัลบั้มมาตามสัญญา ปูพงษ์สิทธิ์เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสิบ ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มีชื่อเล่นว่าปู โดยมีพ่อเป็นผู้ช่วยแพทย์ในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้าน พงษ์สิทธิ์เริ่มสนใจดนตรีและกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่วัยเด็ก และภายหลังจากที่เรียนจบการศึกษาในระดับมัธยมต้นจากโรงเรียนปฐมเทพวิทยาคาร พงษ์สิทธิ์ก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น เพื่อสอบเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมัน ปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะวันประกาศผลสอบกลับไม่มีชื่อของเขา พงษ์สิทธิ์จึงตัดสินใจสมัครเรียนในโรงเรียนเอกชน ชื่อโรงเรียนช่างกลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งปัจจุบันก็คือ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น เพื่อไม่ให้เสียเวลา และเป็นการเตรียมพร้อมในการสอบคราวหน้า หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งปี จึงได้เข้าสมัครสอบที่วิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้พงษ์สิทธิ์ก็ไม่ผิดหวัง ช่วงมาเรียนที่นี่พงษ์สิทธิ์ได้เข้ามาเป็นนักฟุตบอลของวิทยาลัย รวมทั้งฝึกการเล่นกีตาร์ไปพร้อมๆกัน ถึงขนาดแต่งเพลงไว้หลายบทเพลงด้วยกัน จนกระทั่งได้มีโอกาสร่วมเล่นดนตรีกับวงดนตรีรุ่นพี่ในวิทยาลัยชื่อวงรีไทย ในตำแหน่งมือกีตาร์ และนั่นก็เป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นของการเป็นนักดนตรีของพงษ์สิทธิ์ ช่วงนี้วงรีไทยได้มีโอกาสเล่นเป็นวงเปิดให้กับศิลปินเพื่อชีวิตอย่างคาราวานและพงเทพกระโดนชำนาญ ทำให้พงษ์สิทธิ์ได้มีโอกาสทำความรู้จัก และคาราวานก็เป็นวงแม่แบบให้กับพงษ์สิทธิ์ตลอดมา ภายหลังจากจบการศึกษาในระดับปวช แผนกช่างกลโรงงาน พงษ์สิทธิ์ก็เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร โดยมาพักอยู่กับสู่ระพินพุทธิชาติ และปราโมทม่วงไหมทอง ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นนักดนตรีอย่างเต็มตัว โดยมีนักดนตรีที่เคารพนับถือและชื่นชอบอยู่สองท่านคือหงาคาราวาน หรือสุริชัยจันทิมาธร และเล็กคาราบาว หรือปรีชาชนะภัย ที่คอยให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือ จนในระยะแรกก็ได้มาร่วมงานกับวงคาราวาน โดยเป็นนักดนตรี backup ในตำแหน่งมือเบส และมีโอกาสได้ทัวร์คอนเสิร์ตสันติภาพในประเทศกัมพูชา รวมทั้งคอนเสิร์ตที่ประทับใจอีกแห่งคือ ปูวิทยาคาร คอนเสิร์ตนครวัด จนกระทั่งในที่สุดก็ได้ออกอัลบั้มชุดแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ชื่อชุดถึงเพื่อน กับบริษัท Buffalo Head ที่มีสมาชิกของวงดนตรีคาราบาวเป็นผู้ดูแล และได้สุเทพปานอำพันธ์มาช่วยอีกแรงหนึ่ง ด้วยงานชุดนี้ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเท่าไรนัก แต่ก็มีเพลงฮิตๆ อย่างเช่นถึงเพื่อน เรียนและงาน ที่ถูกเปิดให้ได้ยินกันบ่อยๆในยุคนั้น ตำนานเพลงเพื่อชีวิตรุ่นที่สาม พงษ์สิทธิ์ คัมภีร์เริ่มเป็นที่รู้จักในปีพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม จากเพลงตลอดเวลาในอัลบั้มเสือตัวที่ สิบเอ็ด ซึ่งออกกับค่ายรถไฟดนตรี พร้อมทั้งได้ทำเพลงประกอบละคร ตะวันชิงพลบ ซึ่งได้มีโอกาสที่จะนำเพลงดังกล่าวไปบรรจุรวมอยู่ในอัลบั้มบันทึกการเดินทาง แต่ติดอยู่ตรงที่ปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์เพลง จึงจำเป็นต้องถอดออกภายหลัง แต่พงษ์สิทธิ์ได้นำเพลงโรงเรียนของหนูมาใส่ไว้แทน และเป็นอัลบั้มที่แฟนเพลงรู้จักมากขึ้น หลังจากออกวางจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นคิดถึงโรงเรียนของหนู เธอผู้เสียสละ ไทรโยค แม่ เป็นต้น พงษ์สิทธิ์มีชื่อเล่นว่าปู แต่บางครั้งแฟนเพลงจะนิยมเรียกเขาว่าคัมภีร์ ตามชื่อนามสกุลที่เจ้าตัวเรียกตัวเองในแต่ละอัลบั้ม โดยปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พงษ์สิทธิ์ก็ออกอัลบั้มชุดมาตามสัญญา มีเพลงที่เป็นที่รู้จักกันคือ สุดใจ ไถ่เธอคืนมา และมาตามสัญญา ที่ได้มีโอกาสร่วมร้องกับเล็กคาราบาว ศิลปินรุ่นพี่ที่ชื่นชอบอีกด้วย โดยช่วงปีนั้นพงษ์สิทธิ์ได้รับความนิยมสูงสุดจนได้รับฉายาว่าตำนานเพลงเพื่อชีวิตรุ่นที่สาม ต่อจากคาราวานและคาราบาว หรือเจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิต พงษ์สิทธิ์ คัมภีร์เป็นนักร้องที่มีโทนเสียงไพเราะ มีลูกคอก้องกังวาน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังนั้นเพลงที่เป็นที่นิยมและรู้จักของแฟนเพลง มาจนถึงปัจจุบันมักจะเป็นเพลงช้าหรือมีเนื้อหาซึ้งๆ บรรยายถึงความรักหรือความเหงาเป็นต้น ตามรายชื่อดังที่ได้กล่าวมาในข้างต้น และในส่วนของเพลงเร็วที่เป็นที่รู้จักกันได้ดี ก็เช่น หนุ่มน้อย ยอดชาย ทองดีทองเค นักแสวงหา หมอให้อะไร อีกคนหนึ่ง บันทึกคนถนน แรงยังมี เป็นต้น ปัจจุบันด้วยสภาพและกระแสดนตรีในประเทศไทยเปลี่ยนไป ชื่อเสียงและผลงานของพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ เริ่มส่างซาความนิยม แต่พงษ์สิทธิ์ก็ยังได้ผลิตผลงานออกมาเป็นระยะระยะ และผลงานเพลงในสมัยที่ยังโด่งดังสุดขีดก็ยังเป็นที่นิยมของกลุ่มแฟนเพลงเพื่อชีวิตอยู่เหมือนเดิม จนกระทั่งในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พงษ์สิทธิ์ได้ออกงานอัลบั้มมีชื่อว่า ยี่สิบห้า ปี มีหวัง ตามการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีบนถนนสายดนตรีของพงษ์สิทธิ์เอง งานคอนเสิร์ต ภายหลังจากเข้ามาอยู่กับค่ายรถไฟดนตรี พงษ์สิทธิ์ได้เปิดการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของตนเองขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยใช้ชื่อว่า ปิดเปิดสัญญา ณ ดาดฟ้าลานจอดรถ ห้องฟอร์จูนทาวน์รัชดา ซึ่งก่อนหน้าพงษ์สิทธิ์เคยได้มีคอนเสิร์ตร่วมกับงาคาราวานกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า อะคูสติกคอนเสิร์ตไม่มีเหงา ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตามด้วยคอนเสิร์ต Unplugged ที่ร่วมกับเล็กคาราบาวในปีเดียวกัน และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พงษ์สิทธิ์ได้มีการย้ายค่ายเพลงมาอยู่กับ M Square และออกอัลบั้มเราจะกลับมา พร้อมมีการจัดคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า อะคูสติกคอนเสิร์ตดนตรีกลางแจ้ง ผ้าแดงและคัมภีร์ โดยมีศิลปินรับเชิญอย่างเล็กคาราบาวและหงาคาราวาน มาสร้างสีสันและความสนุกให้กับแฟนเพลงด้วย ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่มีชื่อว่าคอนเสิร์ตสามตำนานเพื่อชีวิต ที่ร่วมกับหงาคาราวานและแอดคาราบาว โดยมีวงออเคสตรา บี เอส โอ หรือวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ เป็นวง backup โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นการนำศิลปินเพื่อชีวิตทั้งสามยุคมาเล่นบนเวทีเดียวกัน เพื่อบันทึกรอยต่อสำคัญของทั้งสามศิลปินในด้านต่างๆ หรือจะเป็นคอนเสิร์ตการกุศลอย่างคอนเสิร์ตหัวใจสีขาว โดยที่รายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้มูลนิธิธรรมรักษ์ วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี จนกระทั่งในช่วงเวลาครบรอบ สิบห้า ปี บนถนนสายดนตรีของพงษ์สิทธิ์ ก็ได้จัดคอนเสิร์ต สิบห้า ปีคัมภีร์ เต็มขั้นขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวมทั้งพงษ์สิทธิ์ยังได้จัดทำโครงการช่วยเหลือสังคม คือ โครงการห้องสมุดคัมภีร์เพื่อเด็กในชนบทอีกด้วย จนกระทั่งปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พงษ์สิทธิ์ได้ย้ายมาอยู่กับค่ายเพลง Warner Music ประเทศไทย รวมทั้งได้ออกอัลบั้มบันทึกคนบนถนน และมีคอนเสิร์ต สิบเก้า เข้า ยี่สิบ เสือออกลาย ซึ่งเป็นการแสดงคอนเสิร์ตในโอกาสย่างเข้าสู่ทศวรรษที่สอง ในการทำงานดนตรีของตัวเอง โดยมีหงาคาราวาน เล็กคาราบาว ธนิตศรีกลิ่นดี และฝนธนสุนทรเป็นแขกรับเชิญ และวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พงษ์สิทธิ์ได้เปิดการแสดงคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ขึ้นอีก โดยใช้ชื่อว่า ฮักเสี่ยว ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ โดยมีแอดคาราบาว ปามี่ และอพาร์ตเมนต์คุณป้า ร่วมเป็นแขกรับเชิญ วันที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้แสดงคอนเสิร์ตอยู่อย่างสิงห์ ณ ธันเดอร์โดม เมืองทองธานี โดยมีชาตรีคงสุวรรณ มือกีตาร์ระดับเทพ ไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว สินเจริญบราเธอร์ ณัฐฐาวีรนุชทองมี และชุมพลเอกสมยา ลูกชายคนโตของพลตำรวจเอกสมเกียรติ เอกสมยา ร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษ ผลงานเพลงของพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ อัลบั้มภาคปกติ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อัลบั้มถึงเพื่อน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อัลบั้มเสือตัวที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อัลบั้มบันทึกการเดินทาง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อัลบั้มมาตามสัญญา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อัลบั้มอยู่ตรงนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อัลบั้มเราจะกลับมา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อัลบั้มอยากขึ้นสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อัลบั้มเส้นทางสายเก่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อัลบั้มคำหนึ่งถึงบ้าน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อัลบั้มสุดใจฝัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อัลบั้มสมชายดี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อัลบั้มชีวิตยังมีหวัง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อัลบั้มใต้ดวงตะวัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อัลบั้มสามัญชน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อัลบั้มประชาชนเต็มขั้น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อัลบั้มบันทึกคนบนถนน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อัลบั้มวันใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อัลบั้ม ยี่สิบห้า ปีมีหวัง